ของหายากสีหายากคนตามหากันเยอะพอเป็นมือสองในราคาแพงกว่าทุกสี แต่งเรียบร้อยให้แล้วมือหนึ่งนะนี่มือหนึ่งนะเนี่ย20,000กับ500กว่าโลถูกกว่ามือหนึ่ง200,000กว่าบาทรถแค่ปีเดียวถูกไป200,000กว่าเลือกเอาระหว่างมือหนึ่งกับมือสองดาว7 บาทมือหนึ่งดาวได้ไหม7 บาทอ่ะมีไหมมีที่ไหนไหมรุ่นนี้ดาว7 บาทได้ไหม ได้มาอีกแล้วครับของหายากสีหายากคนตามหากันเยอะพอเป็นมือสองในราคาแพงกว่าทุกสีแต่คันนี้รถแค่ปีเดียววิ่งแค่20,000กว่าโลขายแค่659,000เทาแลมโบแม็กใหม่ยางใหม่แต่งเรียบร้อยให้แล้วมือหนึ่งนะนี่มือหนึ่งนะเนี่ยแต่รถมือสองแต่มือสองดูสภาพมือสองสิ20,000กว่าโล ตัวนี้ตัวเป็น 1.9 LDA นะตัวเกียร์ธรรมดามาดูเลขไมล์20,000เท่าไหร่ดู20,000กับ500กว่าโลไม่ถึง21,000เลยดูพลาสติกเนี่ยดูยังไม่แกะเห็นไหมเนี่ยสองอันเนี้ย ทำไมเห็นรีวิวแต่ดีแบบสีประตูสีเทายังเลยอยากโชว์เพราะมันหายากพอขวาอุตสาหาได้นี่ก็เลยอยากรีวิวอันนี้ให้ดูไอ้พวกรีโวสีขาวดีแม็กสีเทาสีดำสีเทาแบบอื่นนะที่ไม่ใช่เทานี้นะมันหาง่ายเลยไม่อยากรีวิวเพราะอยู่ไหนก็มีแต่สีอย่างเงี้ยมันหายากมันไม่ค่อยมีผมเลยชอบรีวิวรุ่นนี้นี่สวยทั้งคันเดิมบางทั้งคันราคาก็ถูกกว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่เกือบ300,000ใช่ไหม200,000กว่าบาทถูกกว่ามือหนึ่ง200,000กว่าบาทรถแค่ปีเดียวถูกไป200,000กว่าเลือกเอาระหว่างมือหนึ่งกับมือสองนี่เบาะเบอร์ตึงเป๊ะทุกที่เพราะวิ่งแค่20,000โลโอ้รถแค่รถปี66เดือนตุลาไม่ถึงปีด้วยซ้ำยังไม่ถึงปีตุลาค่อยครบ1ปีอันนี้เดือนไหน
เดือนพฤษภาครับ
เดือน 5รถแค่7
เหลืออีก5 เดือนครับ
เดือนไม่ถึงปีไม่ใช่รถปีเดียวรถแค่7 เดือนแต่การใช้งานจริงๆผมว่าใช้งานแค่3 เดือนเพราะกว่าจะมาถึงเต็นท์เราเนี่ยมันจอดเฉยๆประมาณ3 เดือนนะนี่ดูห้องเครื่องดิหัวน็อตแผ่นพงแผ่นเพจเดิมสวยกิ๊บโอ้โห 1.9 ตัวนี้สุดยอดเลย ดาว7 บาทผ่อนประมาณหมื่นต้นๆเอาดาวแค่7 บาทเอามือ2ดาว7 บาทมือ1ดาวได้ไหม7 บาทอ่ะมีไหมมีที่ไหนไหมรุ่นนี้ดาว7 บาทได้ไหมมันมี มือ2ตัวนี้เขาหากันให้ควักเลยบอกไว้เลยนะตัวนี้แย่งกันซื้อแย่งกันหาเพราะว่าสีนี้เป็นสีหายากเป็นสียอดนิยมบางคนเขาชอบแต่ผมดูแล้วมันเหมือนเป็นสีรองพื้น <laughs> แต่เขานิยมกันช่วงนี้เขานิยมกันสีเทาแลมโบเนี่ยแต่ผมมองแล้วมันสีรองพื้น <laughs> แต่เขาชอบกันบอกตรงอ่ะโอเคสนใจทักเข้ามาที่เต็นท์มังกรเหมือนเดิมแล้วก็อย่าโดนมิจฉาชีพหลอกนะต้องโอนเงินจองเงินทุกสิ่งทุกอย่างที่จะต้องโอนเข้าบริษัทเต็นท์มังกรเท่านั้นหจก.เต็นท์มังกรวงเล็บโนนสูงเท่านั้นนะโอเคครับสวัสดีครับ